ดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
กำกับกันเหมือนกำกับละครลิง นี่ไปอาบน้ำอาบท่าซะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกินปลา
ค่ะคุณยาย
ไม่มีหลานเล็กให้เชยชม ก็ต้องรบรากับหลานวัยรุ่นพวกนี้ ฉันก็คอยนะคอยว่าเมื่อไหร่แม่ดันเขาจะมีหลานให้ฉันอุ้มสักที ฉันจะได้นอนตายตาหลับ
ทำไมคุณแม่พูดอย่างนั้นล่ะคะ
มันเป็นความจริงเนี่ย สุขภาพที่เดี๋ยวนี้นะไม่เหมือนเดิมเลยคุณประนตมันไม่เหมือนเดิมจริงๆ ไม่รู้มันจะอยู่ได้สักอีกกี่ปี
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคุณแม่ คุณแม่ยังดูแข็งแรงดีมากเลยนะครับ
ไม่ใช่อุปทานนะคุณประนต มันเป็นความจริง แต่ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะตายวันตายพรุ่งอ่ะฉันจะต้องรอ จนกว่าแม่ดันเนี่ยเขาจะแต่งงานแล้วก็มีสามีในบ้านนี้ แล้วก็มีหลานให้ฉันอุ้ม นี่ที่ทำงานน่ะ ไม่มีผู้ชายที่เหมือนคุณประนตเหลืออยู่สักคนสองคนเหรอ
เรื่องนี้ผมคงตอบไม่ได้หรอกครับคุณแม่
นี่ไม่ดันมัวแต่ชักช้าล่ำไรอยู่นั่นแหละประเดี๋ยวก็ไปไม่ทันพระฉันเพลบ้านคุณประนตหรอกฉันอุตส่าห์ตื่นมาทำตั้งแต่เช้ามืดชนะ
ตายจริง แล้วทำไมคุณแม่ต้องทำเองล่ะคะทำไมไม่ให้แม่จ๋าทำคุณแม่ยังไม่ค่อยสบายอยู่นะคะ
ดิฉันก็เรียนท่านแล้วค่ะบอกว่าไม่ต้องแต่ท่านไม่ยอมค่ะบอกว่าจะทำเอง
เลี้ยงพระบ้านคุณประนตต้องฝีมือฉัน
แต่คุณปนดบอกว่า เลี้ยงพระเนี่ย ญาติๆแกจะเป็นคนทำค่ะ ส่วนฝีมือคุณแม่เนี่ยต้องไว้เลี้ยงเพื่อนๆดันถึงไปสายได้ไงคะ
เอางั้นก็มัวอย่ามัวชักช้าเดี๋ยวกับข้าวของฉันจะเซ็งซะหมด
คุณแม่คะ ตกลงเรือนเล็กหลังบ้านเนี่ยคุณแม่จะว่ายังไงคะ มีคนมาเช่าหรือยัง
เขาก็มาดูนะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเช่าหรือไม่เช่า แม่คิดแล้วก็ไม่ให้เช่าดีกว่า
อ้าวทำไมล่ะคะ ค่าเช่าเนี่ยช่วยค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวเราได้ทั้งเดือนเลยนะคะ
แม่ไม่ชอบให้ผู้ชายที่ไม่ใช่ญาติเข้ามาอยู่ในบ้าน ที่บ้านเราน่ะมีแต่เด็กกับผู้หญิง
ไปแล้วนะครับชมพู่ขา ไปแล้วโอ้โหเก่งจังเลยรับได้ด้วย มาส่งมาให้อาเร็ว ระวังนะคะ ไปอีกแล้ว มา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 ส่งมาให้อาเร็ว ไปแล้ว
นดคะฉันไม่นึกเลยนะคะว่าผู้ช่วยแสนหล่อของคุณเนี่ยจะเล่นกับเด็กเป็น ดูท่ายายชมพูเนี่ยคงจะติดคุณภูวดลมากเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ ผมก็ไม่เคยเห็นยายชมพูเนี่ยยอมเล่นกับคนแปลกหน้าง่ายๆ
เชื่อแล้วค่ะว่าคุณภูวดลเนี่ยมีเสน่ห์จริงๆ
สวัสดีค่ะคุณปนดคุณสินี
สวัสดีครับคุณกุดัน
สวัสดีค่ะนี่หอบอะไรมาเยอะแยะเชียวคะเนี่ย
คุณแม่ฝากของมาช่วยงานนะคะท่านทำเองเลยนะคะมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานด้วย
ฝากกราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ โชคดีอีกแล้วเรามีโอกาสได้ชิมกับข้าวอร่อยฝีมือชาววัง
นั่นสิคะถ้างั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวไปใส่จานก่อนนะคะ
เชิญทางนี้เลยครับคุณกุดัน
เอามาเลย มาเลย ขอโทษครับ
คุณภูวดล
ผมขอโทษจริงๆนะครับ
อุบัติเหตุมักเกิดขึ้นได้เสมอจริงไหมคะ
ครับ
อาชมพูมาสวัสดีอากุดันแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณภู ปกติลูกสาวผมเนี่ยนะแกไม่ยอมเล่นกับคนแปลกหน้าง่ายๆเลยนะคุณนี่เป็นคนแรกจริงๆเลย
ก็เล่นกับเราสนุกดี
นี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันหลังอามาเล่นด้วยบ่อยๆดีไหมคะ
ดีค่ะ คุณพ่อค่ะคุณแม่อยู่ไหนคะหนูอยากกินไอติม
คุณแม่อยู่ในครัวนะลูก
งั้นเดี๋ยวไปกับคุณอานะคะไปหาคุณแม่เขาอาจจะไปช่วยจัดของอยู่นะ งั้นเดี๋ยวขอตัวสักครู่นะคะคุณปนดคุณภูวดล
เชิญครับ
เชิญครับ
นี่ผมว่า แกเป็นเด็กที่น่ารักมากจริงๆเลยนะครับคุณปนด
คุณไม่ได้คิดที่จะมีครอบครัวบ้างเหรอคุณภู
โหคุณปนดคิดสิครับ ทำไมจะไม่คิด ยิ่งผมเห็นยายชมพูน่ารักออกแบบนี้นะครับผมยิ่งอยากจะมีลูกน่ารักแบบนี้สักคนสองคนนะฮะ มันก็ยากนะครับยุคสมัยเศรษฐกิจแบบนี้ที่จะมีครอบครัวฮะ ผมถึงตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็ สะสมเงินทองไว้เพื่ออนาคตนะฮะ ถ้าผมมีครอบครัวนะครับ ครอบครัวของผมเนี่ยจะต้องเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มีบ้านมีรถที่สวยไม่น้อยหน้าใคร ลูกเมียผมเนี่ยต้องอยู่ดีกินดีแล้วก็มีใครมาดูถูกครอบครัวผมไม่ได้ ซึ่งผมคงจะต้องมีรายได้ดีพอสมควรนะครับ
นี่จ้าไอศครีมกะทิสดของลูก
ขอบคุณค่ะ อร่อยจัง